ค่ะสวัสดีค่ะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณนะคะไพ่จะดึงดูดใจคุณนะคะ จนคุณอยากดูคลิปนี้จนจบนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางนะคะ พระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะเนาะก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกไพ่ในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะมาเปิดไพ่ให้สดๆกันเลยเห็นเห็นกันเลยนะคะ ว่าดวงของคุณในวันนี้จะเป็นเช่นไรนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไพ่จะออกอะไร แต่ดวงที่คุณเลือกใบนั้นก็คือจะเป็นดวงของคุณนะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะค่ะสำหรับใบหนึ่งขึ้นไพ่สี่เหรียญแปลว่าวันนี้คุณจะมีเกี่ยวกับเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะแต่ช่วงนี้การเงินของคุณเขาบอกว่าต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงในวันนี้ แต่คุณจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเงินในวันนี้นะ จะมีเกี่ยวเรื่องการเงินเงินเงินทองทองให้ตัดสินใจ หรือลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรืออาจจะซื้อของ หรืออะไรสักอย่างจะตัดสินใจว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีหรือรอไว้ก่อน แต่จะมีการเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินในวันวันนี้ แล้วก็วางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินนะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว แล้วก็รอคอยเงินอะไรอยู่วันนี้จะได้รับเงินได้รับข่าวดีนะคะสำหรับไพ่สี่เหรียญนะคะค่ะ ก็ ใบนี้จบไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ใบถัดไปเนาะใบที่สองเลยนะคะ ใบที่สองขึ้นไพ่สองเหรียญค่ะไพ่เงินอีกแล้วแปลว่าการเงินของคุณจะมีการหมุนเวียนเห็นไหมปัดเปลี่ยนไพ่สองเหรียญเปลี่ยนมือเงินยังใครฝืดอยู่นะคะ ได้ไพ่ใบนี้ วันนี้งานการเงินของคุณจะหมุนเวียนจะไปต่อได้ไปต่อได้ดี ถ้ารู้สึกว่าฝืดจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ด้วยนะวันนี้นะนะคะ และรอคอยเงินอยู่อะไรอยู่ตกลงเจรจาอะไรจะได้นะคะ การเงินติดขัดจะแก้ปัญหาได้ดีเลยทีเดียวสำหรับไพ่ใบนี้นะและก็นะคะจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาค้าขายหรืออะไรวันนี้ก็ถือว่าเห็นกำไรเลยทีเดียวถึงจะไม่เยอะแต่ก็จะมีการเงินไหลเวียนเข้ามาเรื่อยๆเกี่ยวเรื่องการงานธุรกิจการลงทุนนะคะใบนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับเรื่องการเงินดีต่อใจมีการเงินเป็นการขยับที่ดีขึ้นไปทางหน้านะคะก็ถือว่ายินดีกับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะเอาใบสุดท้ายใบที่สามขึ้นไพ่ใบนี้โอ๊ยวันนี้ขึ้นไพ่เหรียญมาเลยเจ็ดเหรียญแปลว่าการเงินของคุณวันนี้ค้าขายดีลงทุนหยิบจับอะไรได้เงินนะคะแต่ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะไพ่ใบนี้เจ็ดเหรียญนะการเงินเยอะแต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะก็เงินจะได้มาจากการลงแรงเหนื่อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลุยงานลงแรงให้เยอะคุณจะได้เงินจะเห็นกำไร ค่าใช้จ่ายประหยัดช็อปให้น้อยลงนะคะจะดีกับคุณเป็นอย่างมากนะและการเงินถ้ามีปัญหาอยู่วันนี้คุณจะคลี่คลายหรือแก้ไขปัญหาได้เพียงแต่วันนี้ อดใจอดทนอดกลั้นไว้ถ้าอยากจะช็อปอะไรอย่าเพิ่งช็อปนะคะเนาะก็สำหรับไพ่ชุดนี้มันดีต่อใจมากเลยนะสามใบนี้นะวันนี้เปิดเป็นเงินหมดเลยนะคะแปลว่าวันนี้มีหลายๆคนคิดหรือกังวลใจวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินก็ยังไงก็แล้วแต่เปิดไพ่ไปแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะก็ไพ่ดีเกือบทั้งสามใบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนและจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ